Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะ นี่ก็มาเล่นอ้อยให้ดูนะครับเออก็เล่นเป็นแนวทางสำหรับใครที่ต้องการจะฝึกอ้อยนะจ๊ะ เกมนี้เนี่ยผมคิดว่าเออเป็นนาคอสก็ดีนะครับ ว่าเจอตูเลนนะ เล่นนาคอสใส่ขวานทอยนะครับ ถึง damage จะไม่พอแต่ก็พอที่จะล้วงได้อยู่นะครับ อ้อยนาคอสเอเลนดอร์ครับอ่าก็จะเล่นได้หมดเลยนะ เวลาเล่นอ้อยก็ทำ stack แบบเมื่อกี้ก่อนนะ ผมลืมบอกไป ช่วงนี้ก็จะทำแต่คลิปเออเอ็นดอร์กับอ้อยนะ จะทำบ่อยหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> คนดูเยอะดีนะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ข้างล่างนะ จะทำไปให้นะ แต่ต้องเป็นตัวที่ผมแบบว่าเล่นเป็นด้วยนะครับ ถ้าเล่นไม่เป็นเดี๋ยวเอาไปโยนอีก <laughs> ก็โดนดำดราม่า เฮ้ยเล่นได้เนี่ย เล่นได้นะเพื่อน first blood สวย พอ เดี๋ยวเสียเลือดมากนะครับ เอาดึงสวย flicker แต่เราน่าจะตามได้อยู่นะ ตาย โอเค เข้าได้ไหมเอ้ยเพื่อนเรา low นะ เราอย่าเสี่ยงเลยนะครับ ดึงสวยนะ กีแก๊ก ได้ kill เพิ่มเลย จบบนนะครับ เราก็จำไว้ว่าเขาจบบนนะ เกมนี้ผมจะเล่นเป็นสายขวานแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจอตูเลนนะครับ เวลาสู้กับตูเลนเนี่ยยังไงก็ต้องเจ็บเองอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นสายดาบน่าจะตุย ไม่ถึงฮะ เอาคีปก็พอนะครับ พอแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราต้องรีบไปบนนะครับ แก๊กจะโล ยอนก็โลฮะ โอกาสเราน้อยละ สตาร์สี่ยัง ยังไม่สี่ซะด้วยนะ เราเอาคองดีกว่านะ มันจะ safe กว่านะ โอเค บนแห้งแล้วแต่ผมเอาคองแล้วครับอ่านเกมหมดแล้ว ผมจะไม่เข้ามาหรอกนะผมจะเข้าบูแทนนะครับ อันนี้รอเอาบูขึ้นนะ นานจังเลย เวทไป อย่างนี้เราไปปิดทันอยู่นะ เสียมังกรไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราได้บัฟมาแล้วครับอันนี้เราไปปิดก็พอนะ ทนสามสยามไทย ฟิกเกอร์ ต่อได้นะ ตายหมด โคตรสุดช็อตนี้ อืม เวลาเล่นอ้อยต้นเกมเนี่ยก็ต้องเอาให้เยอะนะครับแต่เราอย่าอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับเวลาเล่นอ้อยนะถ้าต้นเกมเราแห้งนะครับ จำไว้นะครับถ้าต้นเกมเราเล่นอ้อยเราแห้งเนี่ยเราจะแห้งทั้งเกมเลยนะทุกคนกว่าจะฟื้นได้ก็ต้องรอคงรอของนะครับเพราะว่าอ้อยถ้าแบบว่า เกมตามเนี่ยมันจะต้องรอของนะมันจะได้ชนแรงๆนะครับแต่ถ้าของเท่ากันอ่ะอ้อยมันจะชนแรงนะ ชนพวกแท้งพวก fighter อะไรเนี่ยแรงนะครับแต่ถ้าของตามอะไรเนี่ยมันจะชนไม่ค่อยเข้านะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นอ้อยถึงมันจะเป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับก็อย่ามั่นใจในตัวของมันมาก นะครับแล้วก็ต้องเล่น safe safe นิดนึงเนาะ ทำไมผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า <laughs> ตัวหลักผมโดนมาแล้ว แล้วยังไงฮะจังหวะนี้แล้วยังไงครับเพื่อน เราสวนเราสู้ครับเราสู้เราอย่าไปยอมเขาครับ อันนี้ผมรอเคลียร์ wave กับเพื่อนนะ buff ฟ้าเขาก็จะขึ้นด้วยนะแปดวิ ตัวเลนโผล่บนอย่างนี้นี่ผมก็เข้าเลยแล้วกัน ฟาร์มทั้งวันฮะ บนแตกหรือเปล่าเราไม่ได้ไปเขาด้วยนะ น่าจะดักนะครับเราอ้อมไปดีกว่านะ พุ่มพุ่มบูนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเช็คก่อนไม่มีนะ ทำไมผมถึงรู้ไม่มี skill สองอ้อยเนี่ยมันเหมือนจะเห็นด้วยนะทุกคนมันเหมือนจะเปิด vision นิดนึงด้วยนะ อืม ผมว่าผมโหนไปรับบนน่าจะดีกว่านะ โอเคลาวิวเขาถอยไปแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวป้อมแตกนะอันนี้รอยอนเดินมานะครับ อย่าไปตัดคลิปยอนนะ <laughs> เดี๋ยวยอนจนนะครับผมโอเค ฟาร์มต่อไม่มีอะไรก็ฟาร์มต่อ ฟาร์มไป เวลาเล่นอ้อยขวานี่ก็พยายามเก็บ skill สองไว้หน่อยนะเพราะว่ามันค่อนข้าง cooldown นานนะครับ ล่างเหมือนจะโดนถมนะเราถมบนสวนไปเลยนะครับ บนนวลแล้วไปไม่ทัน flicker จะตายละ อึ๊บออกมา ซาต้ารอลื่นได้ไงเพื่อนรัก ตายหมดเอย่างเงี้ย <laughs> ซาต้ารอลื่นอย่างเงี้ย แบบก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> พลาดไปนะครับแล้วก็แอบเสียดายจริงนะจริงๆมันคนได้นะครับช็อตเนี้ย อันนี้ผมยืนรอนะเผื่อแบบมีคนมา โอเคเอาก่อนเลยอย่างเงี้ย ต้องรีบทำรีบอะไรต้องไวหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้เกมเริ่มทรงๆละเลน carry เราแพ้เลนเขานะ ล่างก็แตกอีก ผมต้องแบกละดูทรง เพราะว่า carry เราแพ้เลนนะเป็นยอนนะ damage มันไม่ค่อยมีอยู่แล้วแหละต้นเกมอะ เอ้ยเพื่อนทิ้งบนเลยเหรอ ใจเย็น โอ้โหเพื่อนเราทิ้งบนมาเลยว่ะ จริงๆเป็นยอนนะไม่ควรมา tag creep กลางนะเพราะว่ามันเดินช้านะ แบบหรือว่าเราจะชนะเลนขาดจริงๆแล้วค่อยเดินมา tag เอาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ ถ้าแบบว่าซีเนียลเป็นงานเขาก็มาดักคันดักอะไรมันก็อาจจะเสียป้อมได้นะ คันเลน carry ก็ระวังด้วยนะครับในเรื่องการ tag creep นะ เราขึ้นไปโถมบนได้อยู่นะ ตัวเลนอยู่กลางกลางเคลียร์แล้ว เล่นได้ปะ โอ้โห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 แรงยัง รีดีกว่า ผมมาทำบนแล้วรู้สึกว่ามัน fail fail นะ รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนเลนทำแล้ว <coughs> เราจะต้องไปช่วยซาต้าเคลียร์กลางแล้วให้ซาต้าขึ้นมา gank บนแทนนะครับน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะ ให้ผมขึ้นมาทำอย่างนี้เรื่อยๆผมจะจนนะครับ แต่บนเหมือนจะโดนโถมหรือเปล่าเดี๋ยวรอยืนยืนก่อนเผื่อเขาได้นะจะได้ซ้อนทัน โอเค นี่ผมก็ถอยเลยนะครับ ถอยไปฟาร์มเลนไกลๆนะ หาเงินด้วยนะจะได้ไปแบกเพื่อน หวดไป หวดหวด หวดหวด หวด ตัวเลนไม่โผล่เลยนะครับโอเคโผล่ละเดี๋ยวเราโหนไปเช็คบูก่อน เอาไปแล้วเดี๋ยวเราเอาคองต่อเลยแล้วกัน เห็นไหมซาต้าไป gank บนเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าผมไป gank นะครับเพราะว่าซาต้าเนี่ยต้นเกมเนี่ยโหดกว่าผมเยอะนะ <laughs> วินทงวินเอ้ยสอง stack น่าจะโดนอยู่นะ flicker ไหม เราเอาสุดนะเพื่อนรัก flicker กดแข็งโอเคครับ <coughs> จริงๆก็เสียดายอยู่นะแต่ว่าเขาก็ใช้พวกของพวกของของเล่นอะไรเนี่ยก็ทำให้เขารอดชีวิตนะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเสียดายนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ นะครับบอกตัวเองนี่แหละไม่ได้บอกใครหรอกว่าเราจะปาดฟรีก็ต้องหลบมาก่อนนิดนึงนะ เรามีคีบม่วงอย่างนี้เราก็สบายนะครับเราไม่ต้องไปห่วงเลนมากนะคีบม่วงมันเฮ้ยฟิกไปแล้วนี่ เหมือนจะเลี้ยวมาทางซ้ายซะด้วยเดี๋ยวเรายืนรอก่อน อ้อมนะเหมือนจะอ้อม โอเคเราก็แค่มากันป้อมเฉยๆนะไม่ได้กะค่ายแล้วนะครับ ทีนี้ยอนเริ่มยืนได้เริ่มมีเงินแล้วนะนี่เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงยอนมากนะครับ ทีมนู้นก็จะเหนื่อยนะเพราะว่าต้องมาล้วงยอนนะเราก็เปิดของเลยดีกว่า ซาต้าที่บินลวดๆอย่างเงี้ยจะบินตกบ่อยนะ ทำไมผมถึงรู้น่ะเหรอ <laughs> เพราะว่าผมน่ะเป็นบ่อยยังไงล่ะ บินลวดๆอ่ะ แต่ถ้าสามแตกก็ไม่น่าตกนะเอ้ยดักได้ น่าจะเป็นมาหลอดไม่ก็ตูเลนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราหัวหลบก่อน หลบแบบดิจิตอลเอ้ยเพื่อนลงเพื่อนลงเราต้องถอยนะครับ เขาลงนะเพื่อนซาต้า ซาต้าบินไม่ขึ้น ซาต้าปีกหัก เขาน่าจะมารับกลางแล้วเนี่ยมีใครมาเปล่าน่าจะเป็นลาวิวนะ ถอยก่อน ได้ไหมสวย เวลาเล่นเนี่ยก็ อย่าเล่นเสี่ยงมากนะทุกคนเอาที่เราคิดว่าเราได้นะครับ เล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวเราก็รู้แล้วว่าทำไมผมไม่ค่อยอึด ไม่ได้ขึ้นขวานใหญ่สักที <laughs> เฮ้ยย้อน โหย้อนตัดบูเราเฉยเลย โอ้โหย้อนทำงี้หมดเลยนะ หมดความเชื่อใจเลยนะ จริงๆอ้อยเนี่ยเป็นตัวที่ใช้บูคุ้มนะทุกคนโหน skill สองอะอ้อย cooldown นานมากนะดูดิ ไม่มีบูยัง cooldown ไม่เสร็จเลย ผมต้องเล่นแบบห่วง skill สองนะจะโหนลงโหนเล่นแบบเหมือนเดิมไม่ได้นะ ย้อนทำร้ายจิตใจกันมาก บูเขาก็ไปแล้ว เศร้าเลย อยากจะร้องไห้เป็นภาษาเกาหลี มันจะดักได้ น่าจะเป็นมาหลอดที่เดินมาถ้าเป็น mage เดินมานี่ก็ซวยหน่อยเหมือนเขาจะเติมบนหมดเลย หลบก่อน แล้วก็โหนใส่อีกรอบหนึ่ง อุ้ยไม่ตายเฉยมาหลอดโคตรอึด ผมนึกว่าตายนะเก๋ ลองเข้าไปตีป้อมสักนิด นี่ไงตีแตกแล้วก็ไปแล้วจ้า <laughs> ถ้าเราให้เราวิวยืนยิงอีกนิดนึงนี่เราอาจจะตุยได้เลยนะครับ เคลียร์ล่างเพื่อความรวดเร็ว เพื่อความรวยนั่นแหละ ไปละ นี่ตัวเล่นเล่นไม่ได้แล้วนะย้อน late game นี้ยิงแรงนะครับเงินรวยผมอีก รีดีกว่า ช่วงนี้ก็จะลงคลิปพวกอ้อยเอเลนดอร์บ่อยนะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าคนดูไม่ไม่ขึ้นเลยนะครับ ทำคลิปอื่นไป ยานอย่าตัดบูอีกนะ งอนนะ รอบนี้งอนจริงนะ แหม ตัดบูสองตัวมันก็เกินปุยนะ เลสเขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเวทดูแล้วกันนะ น่าจะได้แหละ เพราะเขาอยู่ล่างทั้งสามคน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปทำบนก่อน อ้าว โหนพลาดอีก ขึ้นไปทำบนก่อนเลยดีกว่า โอ้ย อ้อยมันก็ไวอย่างนี้แหละครับ การโหนไปเคลียร์เวฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไวอยู่แล้วนะ อันนี้เหมือนเขาจะเล่นฟรีแล้ว เราไปเอา object ดีกว่านะครับ ถ้าเขากันอย่างเงี้ยโอกาสที่เราขึ้นบ้านได้มันน้อยมากนะ คือแบบอออช่วยกันเคลียร์เงี้ย เฮ้ยแก๊กดึงโดน คือเขาต้องต้องเข้าไปได้นะครับ ถึงเราจะขึ้นป้อมหรือว่าทำอะไรได้นะ ถ้าเราแบบดันคีปเข้าเฉยๆนี่เขาก็ได้ฟาร์มนะ มันเหนื่อยนะครับ เหมือนเขาจะโถมแล้วแหละ เรารอล้วงดีกว่านะ ถ้าเป็นงี้ นี่ ตายหมด ตายหมด ทาร่าสุดไปเพื่อน อุ้ย ว่าจะส่องแตกสักหน่อย อืม เขาน่าจะยืนบอกแล้วแหละ เราก็จบเลยแล้วกัน อืม อืม โอเค <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไร เกมนี้ก็สอนไปเยอะอยู่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเล่นละกันนะครับ เหมือนที่พูดไปต้นคลิปนะคน จริงๆอ้อยมันต้องเล่นแบบว่ายังไงอะ มันต้องไวกว่านี้อีกนะคน แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ช่ำขนาดนั้นนะ ก็พอเป็นงานอยู่บ้าง จริงๆว่าอยากจะเก็บเม็ดแบบเม็ดม่วงอ้อยอยู่นะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้แบบไม่โอเคนะ ก็เลยแบบเอาไว้ดีกว่านะ โอเค ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ผมเล่นเป็นหรือว่าพอจะเล่นเป็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิป ไว้ให้นะทุกคน ก็จะเป็นชื่อคลิปว่าตามใจคนดูนะ อี พี ที่เท่าไหร่นี่แหละสี่ละมั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน ไปเลยทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ใครเชิญมาเพื่อนปฏิเสธไปหนึ่งสเต็ป ไปละ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ
And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I'm marching till it's